สวัสดีครับ มาพบกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวนะครับ ชุดเคส Ryzen 5 2400G นะครับ บวกการ์ดจอนะครับ GTX 960 บวก RAM 8 GB นะครับ ชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ 14,500 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าในชุดเคสชุดนี้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัว CPU เนี่ยก็จะใช้เป็นของ AMD นะครับ Ryzen 5 2400G นะครับ ตัวนี้นะครับ 4 Core 8 Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ 3.6 จิกนะครับ Max Turbo Boost 3.9 จิกนะครับ ก็มีการ์ดจอในตัวด้วยนะครับ Radeon Vega 11 นะครับ ในตัวชิป CPU นะครับ Mainboard ใช้เป็นของ ASUS Prime นะครับ A320MK นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ M.2 ได้นะครับ แรมใช้เป็นของ Kingston นะครับ HyperX PREDATOR RGB Bus 2400 นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหม มีไฟ RGB นะครับ สวยๆ นะครับ ส่วนไฟด้านในเคสนะครับ แบบนี้นะครับถ่ายให้ดูเต็มๆนะครับ VGA นะครับ การ์ดจอนะครับ ใช้เป็นของ Gigabyte นะครับ WinForce GTX 960 2 GB OC ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ PSU นะครับ Power Supply ใช้เป็นของ Deepcool นะครับ 550 วัตต์นะครับ 80 plus นะครับ รองรับการอัปเกรดการ์ดจอนะครับ ในอนาคตด้วยสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้ โดยใช้ Power Supply 550 วัตต์ตัวนี้นะครับ จุด้วย SSD นะครับ 240 จิกนะครับ WD Green นะครับ SATA นะ ตัวนี้นะครับ Hard Disk เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เป็น WD Blue นะครับ 320 จิก SATA นะครับ เคสใช้เป็นของ Tsunami Coolman นะครับ สวยๆ แบบนี้เลย มีไฟ RGB ด้านหน้านะครับ พัดลม 3 ตัวนะครับ นี่ถ่ายให้ดูนะครับ สวยนะครับ เคสจริงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไป test เกมกันนะครับ วันนี้นะ เราจะไป test เกม PUBG Steam นะครับ แล้วก็เกม Apex Legends นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้าชุดเคสชุดนี้นะครับ กับราคา 14,500 พร้อมการ์ดจอนะครับ GTX 960 RAM 8 GB CPU Ryzen 5 2400G นะครับ 4 Core 8 Thread นะครับ จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เล่นได้ทุกเกมแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่เกม PUBG Steam แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ กับเจ้าชุดนี้นะครับ Ryzen 5 2400G นะ 4 Core 8 Thread นะครับ การ์ดจอ GeForce GTX 960 นะครับ 2 GB OC นะครับ เป็นของ Gigabyte นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าเจ้าเกม PUBG Stream นะครับจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเริ่มต้นจากการ setting ก่อนเลยนะครับ การ setting เนี่ยความละเอียดนะครับ Resolution นะครับเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ Full HD นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรับค่านะครับ Quality นะครับ เริ่มจาก Low ก่อนเลยนะครับ ต่ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ได้ frame rate มากน้อยแค่ไหนนะครับ กับเจ้าเครื่องนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 14,500 นะครับ ท่านใดที่สนใจเนี่ยก็ สั่งกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ หรือมารับที่รังสิตปทุมนะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะเล่นเกมได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาที่เกม PUBG Steam เรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งค่านะครับ Resolution นะครับ ปรับเป็น 1920 นะครับ คูณ 1080 นะครับ เป็น Full HD นะครับ Quality นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่กราฟิกนะครับ Resolution 1920 คูณ 1080 นะครับ Quality นะครับ ปรับที่ Low นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ลงสู่พื้นดินนะครับ แล้วจะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งนะครับ อยู่ที่ 80-90 เฟรมเลย นี่อยู่บนเครื่องบินนี่ได้เป็น100เฟรมเลยนะ 140 เฟรมนะครับ การ์ดจอนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 66 องศาเองนะครับ ถือว่าเย็นมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้กระโดดลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลงสู่พื้นดินแล้วดูกันว่าจะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กับเจ้าชุด Ryzen 5 2400G นะครับ 4 Core 8 Thread นะครับ การ์ดจอ GTX 960 RAM 8 GB นะครับ bus 2400 นะครับ ของ HyperX Predator นะครับ RGB มาครับ ตอนนี้ลงสู่พื้นดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้อยู่ 80 เฟรมเลยนะ นี่นะครับ ผมเล่นให้ดู 80 ถึง 90 เฟรมเลย บางจังหวะถึง 100 เฟรมเลยนะครับ ลื่นมากๆนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเข้าในตัวบ้านกันนะครับว่าจะได้ อยู่ที่กี่ frame rate นะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับ เข้ามาในตัวบ้านเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 80 เฟรมนี่นะครับ นี่นะฮะบางจังหวะถ้ารายละเอียดไม่มากเนี่ยก็จะได้เป็น100 เฟรมเลยนะครับ ตอนนี้ปรับอยู่ที่ low นะครับ ปรับ low นะครับเดี๋ยวเราไปปรับ ค่า กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรับ Quality นะครับเป็นระดับกลางบ้างนะครับ เดี๋ยวเรากดนำไปใช้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะครับความคมชัดที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับตอนนี้ได้อยู่ที่ 80-90 เฟรมเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะเดี๋ยว จะลอง เก็บปืนก่อนนะครับ เก็บของก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า รายละเอียดด้านนอกบ้านนะครับ 90 เฟรมนะ 80-90 เฟรมนะครับ ถือว่า ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ รายละเอียดที่โล่งๆได้เป็น100 เฟรมเลย นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปรับ ค่าการทำงานของ Quality นะครับเป็นสูงบ้างนะครับ ปรับสูงนะกดนำไปใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า จะเล่นไหวไหม สามารถเล่นได้สบายเลยนะครับ ได้70 เฟรม 80 เฟรมนะครับ 80 frame rate นะครับ ถือว่าเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับกับเจ้า Ryzen 5 2400G นะครับ4 Core 8 Thread นะครับ Base Clock 3.6 GHz Max Turbo Boost 3.9 GHz นะครับ RAM นะครับ8 GB เป็นของ HyperX Predator RGB นะครับ การ์ดจอใช้เป็นของ Gigabyte WinForce นะครับ GTX 960 2GB OC นะครับ การ์ดจอเนี่ยทำงานเต็มที่เลยนะครับความร้อนนะครับถือว่าไม่ร้อนเลยนะตอนนี้อยู่ที่72องศา นะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่ 98-99% นะครับ frame rate ก็ วิ่งเป็นร้อยเลยนะสถานที่โล่งๆแบบนี้นะครับ ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการเล่นเกม Apex กันนะครับ ว่า Apex จะทำได้ดีไหม เล่นแล้วโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่เกม Apex เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมเซตค่านะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูการ setting นะครับ Resolution นะครับ ปรับเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ ก็คือเป็น Full HD นะครับ VSync ปิด นะครับ ส่วน Texture นะครับ Resolution เนี่ย ผมจะปรับมา ตามค่าที่ทางตัวเกมเขาเซตมาเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ มี low นะครับปน high high นะครับ high นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น high ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้น texture นะครับที่เป็นตัว VRAM นะครับ very low นะ ใช้เป็น2จิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู frame rate กันครับ frame rate ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราดูกันครับ นี่นะครับ ได้อยู่ที่ 60 เฟรมนะครับ ถึง 65 เฟรมนะครับ นี่ครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ปรับ High นะครับ ยกเว้นเฉพาะ VRAM ที่ใช้เป็น2จิกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าปรับเป็น High เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น แบบ Low ดูบ้างนะครับ จะมาดูกันนะครับว่าจะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น Low ดูนะ ว่าจะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ปรับ High นะครับ ได้อยู่ที่ 60-65 เฟรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปรับ Low กันนะครับ VRAM ใช้เป็น2จิก เหมือนเดิมนะครับ เราไปดูกันครับ จะได้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่นะครับ ได้อยู่ที่ 80 เฟรมเลยนะครับ 75 ถึง 80 frame rate นะครับ ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับ เล่นได้สบายเลยนะ นี่ นะครับ โอเคมากๆเลยนะครับ ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ อย่างนี้ ลื่นไม่มีกระตุกเลยนะครับ
Your HUD will show what you have equipped. Follow the checklist to access and cycle through your inventory.
นี่นะครับ 70 ถึง 80 นะครับ ประมาณนี้นะครับ กับเจ้าสเปค Ryzen 5 2400G นะครับ 4 Core 8 Thread นะครับ การ์ดจอ GeForce GTX 960 2GB OC นะครับ เป็นของ Gigabyte นะครับ แรมใช้เป็น 8 GB นะครับ ตัวนี้ทั้งชุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 14,500 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อกับผม แอดบอล คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ผ่านช่องทางนะครับ ทาง Facebook นะครับ กับ YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดไว้ด้านใต้คลิปนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยหรือมารับที่รังสิตปทุมนะครับ ก็จะมี warranty นะครับของทางร้านให้ด้วยนะครับ บางชิ้นก็จะมีประกันของทางบริษัทนะครับ นี่นะครับ เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ Ryzen 5 2400G 4 Core 8 Thread นะครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ ให้กับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคอมใหม่ๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพามารีวิวนะครับ พร้อมบอกสเปคบอกราคาให้นะครับ ยังไงกลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ